ตุ้ม โอ้ ลูกที่สองไม่เข้า ลูกที่สองไม่เข้าแล้วครับ โอ้ sudden death ระหว่าง โอ้ มือประตูเราขยับแบบขู่ด้วย ขู่ด้วย ตุ้ม โอ้ ลูกที่สองไม่เข้า ลูกที่สองไม่เข้าแล้วครับ โอ้ sudden death ระหว่าง โอ้ มือประตูเราขยับแบบขู่ด้วย ขู่ด้วย โอ้ย ขู่ ขู่ ขู่ครับ ขู่ ขู่ เตะ เตะลอดขา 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 เร็วเร็วเร็ว เตะลอดขา ตุ้ม โอ้โห โอ้ มันมาได้ยังไงเนี่ยฮะ ประตูอยู่นู่น <coughs> ฮะ ประตูอยู่นู่น โอ้ เห็นชัดๆเลย ลูกบักใหญ่เลยมาเลยนี่ โอ้โห โอ้ เดี๋ยวต้องไปดูในรีเพลย์แล้วเนี่ย เร็ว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  sudden death ได้แล้วหนึ่ง ได้แล้วหนึ่งคลิป เร็วเร็วเร็ว โอ้ ต่อไปนี้เป็นการระหว่างการยิงประตูคนละห้าลูก sudden death สองลูกไปแล้ว 2 ต่อ 1 โอ้ ลูกที่สามไม่เข้า ต่อไปลูกที่สี่ ลูกที่สี่ เร็วเร็วเร็ว <coughs> ลูกที่สี่ ลูกที่สี่ เร็วเร็วเร็ว ลูกที่สี่ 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 หนึ่ง สอง สาม ง้างมาแต่ไกล โอ้ ลูกที่สี่ไม่เข้าอีก โอ้ เอาลูกที่ห้า <coughs> ลูกที่ห้า ต้องเปลี่ยนมุมยิงแล้วเนี่ย ต้องเปลี่ยนมุมยิงแล้ว โอ้ เจอจากมือโก มือกาวจากบ้านโนนแดง มือโก มือกาวมา ลูกที่เจ็ดดูไหม ลอดขา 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 โอ้ย มาอีกแล้ว โอ้ ลูกที่ห้าเข้าไปหนึ่งลูกครับ เอา หนึ่ง สอง สาม อย่าให้พลาดนะครับ โอ้ ไม่เข้าครับ โอ้ เหลือลูกสุดท้าย จะตีเสมอได้ไหม จะตีเสมอได้ไหม เอาแค่นี้ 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 เอา โอ้ ลูกนี้จะตีเสมอไว้ได้ไหม เดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อน สัมภาษณ์ก่อน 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 จะตีเสมอไหม ได้ไหม คิดว่าได้ไหม ถ้าได้ก็ยิงต่ออีกห้าลูก เอา ลูกสุดท้าย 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 โอ้โห ตั้งท่ามาแต่ไกล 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 โอ้ ไม่เข้า โอ้ โอ้ทำยังไงโอ้โหแพ้ไปได้เนี่ยแพ้ไปได้เป็นไงเป็นไง จะแก้มือไหม จะแก้มือเอาต่อไปเป็นรอบที่สองรอบที่สองรอบที่สอง แก้มือแก้มือ ปีดโอ้โหเข้าไปแล้วโอ้เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว1-0 1-0 1-0เอาให้ระยะถอยให้เท่ากันครั้งนี้ให้ระยะเท่ากันถือว่า ผู้หญิงได้เปรียบนะ ยิงรอบที่สองรอบนั้นจบไปแล้วตาได้แพ้
ก็เอารถนั้นไง
บอลรอบนั้นบอลเอารอบใหม่ เอาถอยไปอีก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 เลยถอยไปถอยไป ถอยไปถอยไป ถอยไปอีก โอ้โหสันดเดชเจอแข้งทองแข้งสาวแห่งบ้านทุ่งมนเราโอ้ตั้งท่ามาแต่ไกลเอา1 2 3ปี๊ด เอ้าโอ้ ยิงหนักเสียด้วยยิงหนักเสียด้วยดูขนาด ช้างแห่งบ้านโนนแดงเราก็ยังสะเทือนไปเลยเอาลูกเตะ ลูกเตะช้างเอาลูกเตะช้างเราเดี๋ยวลูกที่สาม 1 2ปี๊ดโอ้ ไม่เข้าครับไม่เข้าสามลูกเข้าไปหนึ่งแล้วสามลูกเข้าไปหนึ่งแล้วสามลูกเข้าไปหนึ่งแล้วเอาต่อไป ต่อไปต่อไปต่อไป ลูกที่สี่ ลูกที่สี่ลูกที่สี่จะเป็นยังไงมือโกของเราไม่รู้ว่าหนาวหรือว่าสั่นหรือว่าจะรอตั้งจับลูกเป็นไงเป็นไงมือโกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนสัมภาษณ์มือโกมือโกทำไมหนาวหรือเปล่าเนี่ยหนาวไหมไม่หนาวไม่หนาวใช่ไหมทำไมสั่นจังเนี่ยทำไมสั่นสงสัยจะแพ้หรือเปล่าเนี่ยโอเคโอเคโอเคเอาสู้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 เอาต่อไปเอาต่อไปเอา1 2 3ปีน โอ้ยชนเสาโอ้เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเอา ยิงสี่ลูกเข้าไปหนึ่งเหลือลูกสุดท้าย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 เป็นไงลูกสุดท้ายจะมั่นใจไหมได้สัมภาษณ์ก่อนสัมภาษณ์ก่อนลูกสุดท้ายเป็นไง ลูกสุดท้ายเป็นไงจะเข้าไหมหวังว่าจะเข้าบ่จะเข้าบ่ เข้าบ่ เอ๊ะ เข้าวะเอาสิยิงมุมไหนเอาสิยิงมุมไหนคิดว่าสิยิงมุมไหน ซ้ายหรือขวา ซ้ายหรือขวา บ่ฮู้เอาโตเป็นการสับขาหลอกสับขาหลอกประตูเราก็ตั้งท่าอย่างดีนะประตูเดียวเอา1 2 3ปี๊ด ไม่เข้าออกนอกกรอบเอาต่อไปเป็นซันเดตของ โคโบต้าแห่งบ้านโนนแดงจะได้ เป็นผู้ยิงจุดโทษ ก็ถือว่ามาสร้างสีสันวันปีใหม่วันที่หนึ่งของเรามาออกกำลังกายในช่วงเย็นๆพระอาทิตย์ ลับขอบฟ้าแล้วก็ยังมีความสว่างอยู่ เด็กๆก็ได้มา เตะบอลออกกำลังกายเอา รอบนี้เมื่อกี้เขาเตะ5ลูกเขาเข้าไปหนึ่งเหมือนปะเขาเข้าไปหนึ่ง ลูกนี้ต้าคิดว่าเศษตีตื่นได้ปะ ได้ไหมปะ ได้เดี๋ยวกันสัมภาษณ์ได้ปะ ได้ไหมปะ คิดว่าสู้ได้ปะ โอเคโอเคโอเค เอาถือว่าสู้ได้เอาหนึ่งปี เอิดโอ้ยเข้าไปแล้วโอ้รับยังไงมือไม่ทากาวถ้ามือทากาวสิหนาวสิจับได้อยู่ไหนเนาะ ละ ถอยมาอีกถอยมาอีกถอยมาอีกโอ้ ตอนนี้ถือว่าเป็นการจะตีเสมอจะชนะสุดได้ไหมเมื่อกี้5ลูกเข้าไป1ดูดิโคโบต้าเราตั้งท่าอย่างโอ้ตั้งท่าโอ้ตั้งท่าอย่างนี้ลูกนี้จะถึงห้วยหรือเปล่าเนี่ยจะถึงบ้านนานวลปะเนี่ยโอ้ถ้าถึงบ้านนานวลก็ต้องไปเก็บเอาเองเด้อเก็บเอาเองเด้อถือบ้านเพกนะเดี๋ยวเราไปเก็บเอาเอง1 2 3ปีด ปีด ไม่เข้า โอ้2ลูกเข้า1แล้ว2ลูกเข้า1แล้วถือว่าเป็นการ เตะจุดโทษที่มีความสนุกมากอันนี้2ลูกแล้วเข้า1ใช่ไหม ลูกนี้คิดว่าจะเข้าไหม เข้าใช่ไหม ถ้าไม่เข้าจะกลับไปลดน้ำหนักไหม จะไม่กินข้าวไหมโอเคโอเคมาเอา1 2 3ปีด ไม่เข้าครับโอ้3ลูกเข้า1ครับ3ลูกเข้า1โอ้มือโกเราสงสัยจะเอากาวมาทามือแล้วเนี่ยจะเอากาวมาทามือแล้วใช่ไหมเนาะเอากาวมาทามือยัง โอ้ ปัดออกไปเลยทีหลังก็ปัดออกไปเลยอย่าไปจับมันเดี๋ยวนิ้วมันจะหักเนาะเอาไป1 2 3 1 2 3ปีด เอ้ยโอ้4ลูกเข้า1จะเสมอไหมเอ่ยเหลือลูกนี้แหละเป็นลูกสุดท้ายจะเสมอไหมเอ่ยจะเสมอไหมเอ่ยมาดูครับลูกนี้ครับมาดูลูกนี้ครับตั้งท่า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 หลอกสับเข้าหลอกสับขาเราจะยกขึ้นขาไหมจะยกขาขึ้นนะยกขาขึ้นไหมหรือว่าจะลอดขา1 2 3ปีด ไอ้โอ้ เสมอ เจ็บท้องบ่เจ็บท้องบ่เจ็บบ่เจ็บบ่โอ้ โอ้นี่เตะจุดโทษ
สนุกครับ
สนุก ยังไงก็ ถือว่าวันนี้เป็นการได้ออกกำลังกายตอนแรกเนาะ
ครับ
เป็นการ มันหนาวหนาวอากาศหนาวหนาว มาออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายมันอบอุ่นเนาะ
ครับ
ก็ถือว่าสนุกเนาะมื้อนี้ เป็นได้ เตะจุดโทษครับไอ้แม่ยิ่งเนี่ย
กะม่วนครับ
ม่วนบ่โอ้ยกลับไปนี่แพ้ว่าได้กินข้าวแลงได้เนี่ย อ้าวก็จังไดก็ฝาก จังไดฝากจังไดเนี่ยท่านผู้ชมเพิ่นรออยู่ฝาก
ฝากกดติดตามครับกดไลค์กดกระดิ่ง
กดแชร์เนาะ
กดแชร์
ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ้าวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป